ก็กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินคนเดิมอีกตามเคยอีกแล้วนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนอ่าวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Ocean King อีกแล้วนะคะทุกคน ก็คือทางค่ายเกมเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายภาคให้เราเลือกเลยนะคะอ่า Ocean King เนี่ยค่ะจะเป็นทางค่ายเกมนะคะ แต่ว่าแต่ละภาคเนี่ยก็คือเขาจะแบ่งออกมาเป็นแต่ละภาคนะคะ ก็คือภาคละครสัตว์ ภาคอลาดิน ภาคมิสเตอร์ฟอร์จูนอาแปะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันนี่ทีอะไรประมาณเนี้ยค่ะอ่าอันนี้คือเป็นเป็นภาคของมันไปเนาะแล้วก็พวกเกมยิงปลาภาคสี่ภาคสามอะไรอย่างงี้นะคะอ่าเขาก็จะรวมไว้ในค่ายเกมทั้งหมดเลยนะคะทุกคนอ่าของเราก็จะยังอยู่ในเกมยิงปลาภาคสี่เหมือนเดิมอีกเช่นเคยเลย ไม่ไปไหนนะคะทุกคน ยังอยู่ที่เดิมเนาะอ่าทางนู้นเขาก็จะได้เป็นมังกรมังกรเขียวไปนะคะทุกคน ดาก้อนอะไรสักอย่างแอดก็ไม่รู้แต่แอดได้เป็นรถตุกตุกนะคะทุกคน เออเจ็ดพันนะคะโอ้โหไม่เลวเหมือนกันนะคะวันนี้ ก็แอบไม่บ้งอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน อืมอ่าแอดลืมไปนะคะทุกคน แล้วก็ในแต่ละภาคเขาก็จะมีอีเวนต์เนาะอย่างที่สายเกมก็คือถ้าใครเป็นสายเกมตัวยงของยิงปลาเนี่ย ก็คือจะรู้เลยว่าเขาจะจัดอีเวนต์บ่อยมาก แล้วก็จะมีทุกภาคด้วย แล้วก็จะให้หนักด้วยนะคะทุกคนอ่าอย่างเช่นถ้าเรายิงพวกไอตัวหลักๆของแต่ละภาคได้แล้ว เรายังมียิงอีเวนต์ได้นะคะ ของแอดก็ยังเป็นอีเวนต์รถตุกๆนะคะทุกคน เพราะว่าเกมยิงปลาภาคสี่เขาก็จะจัดอีเวนต์รถตุกๆเนาะทุกคนเนาะอ่าแล้วก็ของทางแอดก็จะใช้ปืนเลเซอร์เหมือนเดิมตามเคยเลยนะคะ เพราะปืนตัวนี้สำหรับแอดนะทุกคน เขาจะยิงเร็วกว่าปืนกระสุนตัวแรกนะคะทุกคนอ่าแอดก็เลยเลือกเล่นปืนนี้ทุกคลิปเลยนะคะทุกคน ถ้าสังเกตนะคะแอดจะเล่นเป็นปืนเลเซอร์ตลอดเนาะอืมเพราะปืนตัวเนี้ยมันแน่นอนค่ะทุกคนแนะนำเลย พอทั้งห้องเห็นไหมมีแต่ปืนเลเซอร์แต่ว่ามีข้างๆแอดก็คือเขาอาจจะใช้แบบความถนัดของเขาอะแต่ของแอดก็คือชอบชอบปืนนี้ เพราะว่ามันยิงเร็วค่ะทุกคน อืมเนี่ยค่ะมังกรก็คือมาบ่อยมาก อยากให้เรายิงนั่นแหละ เขาอยากให้เรายิง อยากให้เราได้อะทุกคน มันแตกดีจริงๆนะเห็นไหม ในห้องผู้เล่นก็คือรับจบกันทุกคนนะคะ ไม่มีใครไม่ได้นะคะทุกคน ยิ่งเบสหนักๆยิ่งแบบดีนะคะทุกคน อ่า แอดก็จะยิงมังกรไปนะ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันเนาะ เออ เลเซอร์บีมก็มา แต่ไม่รู้จะแตกไหม ไม่แตกนะคะทุกคน ไปต่อค่ะ มังกร อ่ะ ไปต่อค่ะ ได้ไหมรถตุกๆ ได้หรือเปล่า เอาให้แน่ เอาให้ชัวร์ มังกรไปต่อค่ะ เออ เราก็ยิงไปเลยค่ะ ไม่ต้องสนใจอะไร ได้มามันก็คุ้มนะทุกคน เออ ใครได้ ใครได้ อ๋อ ทางนู้นได้ เอ้ย เราได้ปลาน้อยก็ยังดี ปลาทองหนึ่งพัน เออ มันก็เลิศอยู่ ตุกตุกนี่แหละ ตุกตุกนี่แหละ มันต้องได้ตุกตุกนี่แหละ เออ บางทีเมาส์ เมาส์แอดมันก็แบบว่าชอบไปเจาะจงกับตัว ตัวสัตว์ตัวอื่นนะทุกคน บางทีเราอยากยิงอันนี้แต่มันไปเจาะจงอีกอันนึงอย่างเงี้ย ยิงไปเลยค่ะ ยิงไปค่ะ เออ เราไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคตรงหน้าเนาะ เพื่อเงินเราทำได้หมดแหละ เออ ยิงไปค่ะ เออ หนึ่งพันหนึ่งก็ยังดี ไปค่ะ ไปต่อค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยเอาหมดค่ะ อ่า ด่านต่อมานะคะ น่าจะมังกรแดงนะทุกคน ภาคนี้มันอยู่นะมังกรแดง มายังน้องมายัง เนี่ยค่ะ ปลาเขาก็จะมารวมกัน แต่ว่าในส่วนตัวแอดก็คือจะฟาร์มปลาไปก่อนนะคะ ฟาร์มไปก่อนแล้วค่อยหายิงตัวหลักๆเอาอย่างเงี้ย super bomb laser beam อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆยิงไปนะคะ จนตัวใหญ่เนาะ เราก็จะยิงทีหลัง แล้วก็มันเป็นเทคนิคอะเนาะสำหรับแอดนะ โดยส่วนตัวมันเป็นเทคนิคของแอดไง อืม อ่า ได้ super bomb มาเท่าไหร่แล้ว เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบนะทุกคน ไม่ ไม่เลวอยู่ ไม่เลวหรอก ไม่เวอร์ไปด้วย ได้ก็ดีนะทุกคน น้ำแตกกระจายไปเลย อ๋อ ได้ super bomb อีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน ตุกตุกก็วิ่งสนั่นจอไปเลยค่ะทุกคน ทางนู้นเขากินเรียบอยู่นะทุกคนนะ เออ อืม ช่วงนี้เสียงแอดก็จะแหบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เพราะว่าฝนตกเนาะ ทางบ้านแอดก็คือฝนตกค่ะ ช่วงนี้ก็จะเหมือนจะมีไข้ต่ำๆหน่อย ทางไหนฝนตกก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ หรือถ้ารู้ตัวว่าไม่สบายก็กินยาดักไว้นะคะทุกคน เป็นห่วงนะคะ love you love you ค่ะ อ่า ยิงได้ยิงหมดค่ะ ตานี้ ไม่ได้ไม่เสียนะ ก็ถือว่าได้กำไรอยู่ ได้ทุน ได้ทุนกำไรอยู่ ไปค่ะ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน เราก็จะไปต่อเรื่อยๆเลยนะคะ ยิงต่อไปเรื่อยๆค่ะ อืม เราก็จะยิงต่อไปมังกรแดงเนี่ย แตกให้แอดหน่อย เออ แตกมา รับจบหมด อันไหนก็ได้ รับจบหมด เออ ปลาเล็กปลาน้อยก็เอา ตุกตุก อ่า ทางนู้นก็จะได้นะคะทุกคน นี่ วิ่งไปเลย วิ่งไปอีก วิ่งสนั่นจอเลย จะได้ไหมมังกรอ่ะ ยัง ยังอีก เออ ยังใส่กออีกนะ เล่นตัวนะเราเนี่ย เออ เลเซอร์บีมมาก็ยังดีวะ เออ ไปค่ะ ยิงมันไปเลยค่ะ เออ เจ็ดร้อยแปดสิบ ได้อยู่ กินทีละนิด กินทีละหน่อย เลิศอยู่ทุกคน เออ โอเคค่ะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ